เรามีกล่องบ่
มีนี่กำลังถ่ายทอดสดแล้วเนี่ย
รถมีแต่ปุ่นเนาะ พี่น้องอย่าปากเด้อ รถพี่น้องรถบีเอ็ม ปุ่นเต็มนี้เลย ท้ายมาติด
หลักฐาน
รักทาน
มี
เรามาไป
มีกระต้าน้อยอยู่
มีกระตามาของป้าอาร์ต
ข้างรถ เหรอ
นี่มาเบิง ต้องเขียนบอกว่าจากอรดี ความชัวร์บ่มีใบเกินเบิ่งไปทะเบียนกัน อันนี้ มันแบบพลิกได้ไหม
กินไป
เราเฮ็ดจังสิล่ะเรามาแล้ว
เซ่ คือผ่านซัวเนี่ย เอากระจกลง
บอ เอากระจกล็อกรถไหมสู
เจ้าของรถมาแล้วครับ
แล้วพอเห็นดอกเขียนข้างหลัง
เห็น
วันเดียวพรเธอมีหลักฐานนะ
ถ้ากันขี้ดื้อค่ะว่าสันวิอยว่า
บ่เห็นทันดี
ไปแล้วครับผม
ป้าอาเห็นบ่ เรากับบ่ปาก
ไปแล้วพี่น้อง
อะดี มุกใหม่แล้ว
เนี่ยคือเสือเดี๋ยวนี้
โอ้ยปุ่นมาสั้นอันเบิ้งอัน เสือเขาไปถือไหม
มันเจ้าคือผ้าคันคิดดีแท้ ไอ้ถาวัน
พี่น้อง
มึงเจ้าคือผ้าคันคิดดีแท้
อย่าว่าอย่าปาก
ไม่
เป็นไผเป็นผู้ต้นคลิปนี่
ไอ้วี่เนาะ
โอ้ย
รถโบราณคือ
เรื่องแบบนี้นะจะใครซะอีก
เรื่องแบบนี้ฉัน เรื่องชั่วๆแบบนี้
ฉันทานในวงนี้ไปกลับเขียนรถหัวหน้าว่า
ฉันเป็นคนยืนดูเฉยๆ
โอ้ยยังบ่นอกคาตูข่อยไปเลย
มันมีคลิปเป็นหลักฐานอยู่
เธอ เออ
บ่ต้องห่วงหัวหน้าหัวหน้าบ่ต้องห่วงเด้อผม หัวหน้าต้องคืนค่าตัวให้ผม2 เท่าเด้อผมบ่ได้ลงรถน้ำหมู่
สัวคัก
ผมเป็นคนถ่ายคลิปเด้อครับ
เออเราเป็นคนต้นคิด
ผู้ใด
ไป
ผมเป็นคนถ่ายคลิปซื่อเด้อหัวหน้าเด้อ
เร็วๆ เราออกบ่ได้เราบ่ออกขนาด
ไปไม่สู้ก็สิว่าอีก
ถ่ายให้มันครบ3 นาทีเนาะ ไปทัดกล้องเขาหน่อยติ
ไปพี่น้องจอบซ้อม วันนี้เราก็จะไปเล่น